สวัสดีค่ะช่องแม่เพรียว ชาแนลจ้าวันนี้แม่เพรียวตากข้าวเลยค่ะ ตากข้าวยายข้าวนะคะ วันนี้นะ แดดแห้งค่ะแดดเอพอดีตากข้าวค่ะ ตากเบิ่งดูข้าวเกือบสองอุ้มนี่ บ่แม่นธรรมดานะคะนี่กำลังยายค่ะยายข้าว หอบค่ะเมื่อยแดดเมื่อยแดดเมื่อยแห้ง นะคะนี่ กองแรกอะกองแรกก็สิหมดแล้วค่ะ กองแรกก็จะหมดแล้วนะคะนี่นะคะกองแรกเนี่ยเดี๋ยวแม่เพียวสิยายกองแรกให้มันเต็มค่ะให้มันเต็มพื้นที่แยงด่างเคียวกันค่ะ สิเต็มแล้วล่ะนี่ เดี๋ยวแม่เพียวก็จะย้ายไปทางนี้นะคะนี่ ติดตามต่อเลยนะคะติดตามแม่แพมเลยเด้อแม่เพียวเลยเด้อ จากแม่แพมจากแม่เพียว ตั้งขาตั้งกล้องดีๆกัน ขึ้นอยากลบ มาเบิ่งแม่เพียวยายเข้าเด้อจ้ามามามา กล้องสั่นนิดนึงนะคะกล้องสั่นนิดนึงเด้อ ยายเข้าค่ะยายเข้า มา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  มาตากข้าวกับแม่เพียว จะระวังได้แตนได้ลายได้เตียนน้อยๆ มาค่ะมาค่ะมาค่ะ กำลังเครื่องมือนะคะ นี่นะคะ แม่เพียวกำลังยายเข่าเด้อ ฮะ เดี๋ยวจังเคลียร์ตันพร้อมๆเดี๋ยวจังเคลียร์ ตัวเจ้าเอาเคลียร์ตัวตัวแม่นั่นทันที เจ้าเค็มเม็ดนะมันมันมันเลย ค่อยๆตัก ตกแดงขึ้นมา แม่เพียวนะคะนี่แม่เพียวตัวเป็นๆค่ะนี่ แม่เพียวอีหลีนะคะไม่ใช่ตัวตัวเด้อ แม่เพียวทำงานเด้อนี่ แดดฮ้อนขนาดค่ะท่านผู้ชม นี่ เดี๋ยวนะคะ เหลือกองตัวนี้ค่ะกองสุดท้ายเหลืออุ้มสุดท้ายแล้วนะคะนี่ โอ้นค่ะพื้นที่ตาก กว้างเด้อมึงนี่ เมื่อยเมื่อยไม่เพียวหอบค่ะมึงนี่ แยงกันลุค่ะด่างกันลุ เป็นหูเป็นหูอยู่ค่ะ หนูกัดค่ะ มันก็เลย เลยหาแนวห้องค่ะ ไม่เพียวหอบด้วยนี่เมื่อยค่ะเมื่อยเมื่อยเมื่อย แดดแห้งนี่นะคะบริเวณกว้างขนาดไม่เพียวตากนะคะนี่ ตากเข้าเกือบสองอุ้มนี่จะรอดอยู่บ่เนาะอุ้มหนึ่งก็ประมาณยี่สิบกว่ากระสอบปุ๋ยนะคะนี่ นะคะนี่นะคะ บ่ได้ส้มได้ง่ายเด้อบรรยากาศแบบนี้เด้อเดี๋ยวแม่เพียวกล้อง กล้องขยับนิดนึงค่ะ ไม่ได้ชมง่ายๆนะคะแบบนี้นะคะ แม่เพียวทำให้ดูเลยนะคะวันนี้นะเอาลงเลย ให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ นี่นะคะนี่ ข้าวนะคะ ให้เพื่อนๆได้ชมกันเลยค่ะเบิ่งนี่ ผู้เฒ่าเพื่อนก็ กำลังยายข้าวอยู่ค่ะ แม่เพียวก็อยากหอบๆนิดนึงนะคะเหนื่อยเหนื่อยเพราะแดดค่ะแดด แดดแห้งค่ะช่วงนี้นะแต่ตากข้าวก็กำลังดีกำลังเหมาะค่ะ ถ้าแดดแห้งๆวันนี้แม่เพียวก็ต้องไอ้ตากประมาณสองวันหรือสามวันนี่แหละค่ะ เดี๋ยวไอ้ยายเข้าแล้วก็มาพลิกมาพลิกเอามาไอ้มาพลิกตัวที่เฮาไอ้ยายแล้วนะคะเอาอันนั้นมาพลิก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  กับประมาณอีกสองวันก็ได้เก็บค่ะวันที่สามถ้าใครอยากให้มันแห้งดีก็สามวัน ถ้าคนอยากทำข้าวปลูกก็สามวันค่ะตากสามวันแล้วก็ เก็บใส่กระสอบได้เลยค่ะแล้วแต่แม่เพียวจะมาถ่ายให้เบิ่งตอนที่แม่เพียว เก็บใส่กระสอบกรอกใส่กระสอบนะคะว่าจะได้กี่กระสอบมาลุ้นกันค่ะข้าวเกือบสองอุ้มนะคะปีนี้นะ ได้ข้าวค่ะปีนี้นะยอมรับเลย ได้ข้าวอีหลี ได้ข้าวกว่าทุกปีหญ้าก็บ่ค่อยมีค่ะปีนี้นะ มาเบิ่งแม่เพียวเฮ็ดเรียกเด้อ นะคะกล้องอยากสั่นนิดนึงนะคะ ยายเข้ากันนะจ้ายายเข้ากันจ้า ข้าวชัดๆกันนะคะนี่นะคะข้าวนะคะเป็นข้าวเหนียวนะคะนี่แม่เพียวตากข้าวเหนียวค่ะข้าวเหนียวจ้า พักเหนื่อยก่อนนะคะ ให้พักเหนื่อยก่อนเด้อ ก่อนนะคะนี่ เหนื่อยสุดๆค่ะหอบสุดๆนะคะ สุดยอดค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวพี่สีย่างก่อนเด้อย่างเบิกกองข้าวก่อนนะคะนี่ นี่นะคะกองข้าวนะคะนี่ กองข้าวที่ว่า หรืออุ้มสุดท้ายนะคะหอบหอบหอบค่ะหอบ ตากข้าวหันหม้อไหถ้วยจานก็มาค่ะครบค่ะ บัดอยากไอ้ บัดอยากหุงอีกข้าวเจ้าจังไอ้ล่างเลยจังไปหุงค่ะตอนนี้ต้องใส่งานตักข้าวตากก่อนค่ะท่านผู้ชม เอออย่าเว่าไม่เพียวเด้อเบิ่งนี่หม้อไหถ้วยจานก็มาครบนะคะ ตอนที่ไม่เพียวตากข้าวนะคะเบิ่งนี่ เหลือตรงนี้นะคะ เหลือกองตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวกองตัวนี้นะคะ นี่นะคะอุปกรณ์เครื่องมือ ตากนิดนึงก็เสร็จนะคะ ฮ้อนๆค่ะ ตากประมาณสองวันค่ะสองวัน ถ้าให้พอดีกินก็ประมาณสองวันนะคะสูตรตากของแม่เพียวถ้าอยากทำข้าวปลูกก็ประมาณสามวันค่ะถ้าตากเยอะกว่านี้หัน มันสีเวลาเฮาสีหันเวลาเฮาสีลงสีหันมันเสียนั่นค่ะมันสีหักนะคะ มันจะหักมันจะกรอบมากค่ะเพราะว่ามันอากาศร้อนๆแล้วมันก็สิอบในกระสอบมันเลยค่ะสองวันพอดีเก็บนะคะ สองวันเฮาเก็บเฮาสิเก็บเอ วันที่สองเขาก็มาเก็บวันที่สามค่ะวันที่สามเขาก็มาเก็บตอนเช้าๆค่ะประมาณ ให้มันเช้าหมอกค่ะประมาณสองสามโมงเขาก็เก็บได้เลยค่ะเก็บอบใส่กระสอบค่ะอุ้มหนึ่งอยู่บ้านไม่เพียวในอุ้มหนึ่งก็ได้ประมาณ มันแล้วแต่คันรถนะคะอุ้มใหญ่อุ้มเล็กนะคะอุ้มใหญ่ก็ได้ประมาณยี่แปดอุ้มยี่สิบแปดกระสอบค่ะยี่สิบ หกกระสอบยี่สิบเจ็ดกระสอบค่ะถ้าอุ้มเล็กก็ได้ประมาณยี่สิบสองกระสอบถ้าเขายัดเต็มที่นะคะ ยี่สิบแปด อุ้มหนึ่งยี่สิบแปดหรือยี่สิบหกกระสอบเราก็ต้องมาตากมาตากแล้วมันก็จะเหลือประมาณยี่สิบห้ากระสอบค่ะเพราะว่าความแห้งเนี่ยมันสิลดลงนะคะ มันไม่ได้ได้เป๊ะเป๊ะตามอุ้มรถเท่านะคะมันมันต้องเผื่อ เวลาเข้ามันแห้งพร้อมค่ะ ถ้าเอโอ้กล้องไม่เพียวสั่นเด้อ ถ้าเกิดเออุ้มซาวสองซาวสามกระสอบหรืออุ้มซาวห้ากระสอบมันก็เวลาเราตากก็สิเหลือประมาณซาวสองกระสอบค่ะ มันจะลดประมาณสองสามกระสอบนะคะ ตามที่แม่เพียวเคยเกี่ยวนะคะแม่เพียวตากแม่เพียวจะรู้ค่ะ อย่าตากนานนะคะตากนานข้าวมันสิหักค่ะตากนานนะ กินมันสิบแซ่บมันสิเป็นอีข้าวปลายนะคะเวลาเราสีนะคะเวลาสีข้าว ข้าวใหม่นะคะเสียดายตรงที่ว่ามันเป็นข้าวผสมเยอะของแม่เพียวน่ะมันมีข้าวเจ้าผสมด้วยค่ะแล้วก็ข้าวอีกอย่างไปยักที่มันดีดขึ้นมาเป็นข้าวเหนียวที่ต้นสูงๆนะคะแม่เพียวกับบลูกค่ะ มันอยากกลายพันธุ์แล้วถ้าเป็นไปได้แม่เพียวก็อยากเปลี่ยนข้าวปลูกใหม่ค่ะอันนี้เป็นพันธุ์ข้าวอี เป็น เป็นข้าวอี ไอ้นั่นข้าวอะไรเนาะเขาเรียกนะก็ขอยี่สิบสองมั้ง ข้าวลีนกนะคะ เป็นข้าวนาปังนะคะนี่เป็นข้าวนาปังแม่เพียวเอาเอาข้าวนาปังไอ้มาลงไอ้ให้เป็นนาปีไปเลยค่ะ นะคะ นี่ค่ะ มาชมกับแม่เพียวนะคะถ้วยก็มานะคะถ้วยก็มาค่ะถ้วยก็มา ถ้วยก็มานะคะ ตากหน้าบ้านเจ้าของเลยค่ะ น้อยๆนี่ไม่ใช่เถียงนะคะนี่บ้านนะคะบ้านจริงๆค่ะ บ้านน้อยค่ะบ้านน้อยคอยรักแม่เพียวนะคะนี่หลังเล็กๆค่ะพอดีน่ารักน่ารักนะคะ บ้านน้อยคอยรักนะคะ โมเดิร์นน้อยๆนะคะ โมเดิร์นน้อยค่ะนี่ นะคะ แม่เพียวกะสิพักก่อนค่ะสิพักก่อนเพราะว่า มันแดดแห้งกับยายยายจังนั้นแม่เพียวก็สิพักนะคะพักนะ ทำต่อภาคบ่ายนะคะกะว่ากองนี้ให้เสร็จนะคะกองนี้มันเป็นกองใหญ่ค่ะ เยงเขาบ่พอเยงเขาอีพื้นที่น้อยค่ะมันก็บ่น้อยละค่ะ เยงนะพอดีอยู่ค่ะเยงด่างเขียวแต่ว่าเข้าเฮาลายค่ะมันก็เลยเหมือนพื้นที่น้อยนะคะ แม่เพียวขอจบคลิปสั้นแค่นี้นะคะฝากช่องแม่เพียว ชาแนล ด้วยค่ะ ผิดถูกไงอย่าว่ากันนะคะช่องใหม่ทำค่ะขอบคุณค่ะ แม่เพียวตัวเป็นๆนะคะนี่แม่เพียวอีหลีค่ะทำงานค่ะวันนี้นะตากข้าวค่ะยายข้าวค่ะ แม่เพียวอีหลีนะคะ